โยโฮสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้กับผมอีกแล้ว Kaizaki กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Anime Fighting Simulator X กันนั่นเองนะครับผมโอ้โหซึ่งวันนี้เนี่ย เป็นช่วงแรกของการเปิดของเกมใช่ไหมผมก็อยากจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิธีการอัพพลังเร็วๆดีกว่านะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นไปว่าผมน่าจะเพิ่งลงคลิปแรกไปเมื่อตะกี้เองนะครับแล้วตอนนี้ผมพลัง 10 ล้านแล้วนะครับอยากรู้เทคนิคลับกันไหมว่าทำยังไงมาถึงขึ้นเร็วขนาดนี้เอาจริงๆเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุที่จะทำให้เราขึ้นเวลไวด้วยเช่นกันนะครับมันก็เริ่มจากการฝึกอะไรต่างๆนี่แหละนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคที่แบบมันก็ไม่ค่อยลับหรอกนะครับผมแต่ว่ามันทำให้เรา ทะยานพลังขึ้นสูงมากนะครับนี่ผมใช้เวลาแค่ 2 ชั่วโมง หรือว่าต่ำกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับในการขึ้นมาถึง 10 ล้านนี้นะครับผมแถมต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่าไอ้น้ำยา EXP คูณ 2 ที่ผมได้มาฟรีๆเนี่ยผมยังเหลือไว้ใช้อีกตั้ง 8 ขวดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมใช้ไปประมาณ1ส่วน2ขวดเองนะไอ้น้ำยานี่เนี่ย ผมขึ้นมาได้ขนาดนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเทคนิคเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม คาถาเชิญ นี่เลย ACK Game Topup Center แน่นอนครับผมร้านนี้รับเติมเกมหลายเกมเลยนะครับผมตามรูปนี้เลยอ่านเอาเองไม่ใช่นะครับ ร้านนี้เติมให้ตั้งแต่ Identity V Call of Duty Valorant Outer Plane Star Rail Free Fire blah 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 ไปเลยนั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับเติมเกมหลักๆที่ช่องของเรานะครับผมและเพื่อนๆน่าจะเล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Roblox Star Rail หรือว่า Genshin Impact ด้วยนั่นเองนะครับผมเรทราคาถูกมากๆครับผมปลอดภัย 100% ครับมีทั้งแบบ UID และแบบ ID Pass เลย และสำหรับชาวฮงไค Star Rail ของเราในตอนนี้นะน่าจะสังเกตกันแล้วว่า patch 1.2 ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับว่า ACK Game Topup Center ครับผมก็ได้จัดฉลองแพ็คใหญ่นะครับจาก 3,700 ลดเหลือ 2,419 นะครับแน่นอนครับว่าราคาถูกปลอดภัยและเติมไว 100% นะครับรับประกันโดยผมเองว่าผมก็ได้ใช้งานจริงมาแล้วบวก 1 ให้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ฝาก ACK Game Topup Center ไว้ในใจทุกคนเลยนะครับ โอเคได้เวลาเรียกคาถาอัญเชิญกลับไปในโหมดของเรากันแล้วนะครับคาถาอัญเชิญย้อนกลับปิ้ง ก่อนอื่นเลยนะครับ เริ่มแรกมาเนี่ยทุกคนก็ มารับ quest กับปู่แบงกันก่อนเลยนะครับ รับ quest กับปู่แบงแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับผมทั้งต่อย Ability จักกะ แล้วก็ดาบฝึกไปนะครับ จนกระทั่งทุกคนเนี่ยมีพลังรวมประมาณ1,000 2,000 หรือว่าแบบฝึกของทุกสายเนี่ยได้100ถึง1,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นสิ่งที่ทุกคนต้องทำเนี่ยก็คือไปฝึกตามสถานที่ต่างๆที่ค่าพลังมันกำหนดไว้นั่นเองนะครับผมอย่างอันนี้ค่าพลังมันกำหนดไว้ว่าเราต้องมีพลังอย่างน้อย100 strength ก่อนเราถึงจะมาต่อยตรงนี้ แล้วมันจะเพิ่มตัวคูณให้เราคูณ2นั่นเองนะครับผมถ้าเราไม่ถึงเนี่ยเราก็ไม่สามารถต่อยได้ใช่ไหมมันต่อยได้แหละแต่มันจะไม่คูณ2ให้กับเรานะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็น basic ที่หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าถ้าพลังเราถึงสถานที่ใหม่เนี่ยก็ให้ไปตรงสถานที่ใหม่นะครับอย่าฝึกที่เดิมเนาะมันจะช่วยลดเวลาให้เราเยอะได้เยอะเลยนะครับตรงนี้นะผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญมากเลยก็คือการอัพตัวคูณตรงนี้นะผมอัพตัวคูณตรงนี้เป็นอะไรที่สำคัญมาก มันจะทำให้เราฝึกสายต่างๆ ได้เร็วขึ้นมากๆเลยนะครับการที่เราอัพตัวคูณตรงนี้นะครับผมถ้าถามว่าตัวคูณตรงนี้มันอัพยังไงนะครับเราก็จะใช้เงินเยนในการอัพนะครับผมซึ่งนี่คือเทคนิคที่ผมจะมาสอนทุกคนนะครับผมนั่นก็คือการอัพตัวคูณตรงนี้ให้มันสูงๆก่อน แล้วเราค่อยไปฝึกตามสถานที่เราจะได้พลังเยอะมากครับ ถ้าถามว่าจะหาเงินเยนยังไงให้มันเยอะๆนอกจากการรับ quest ของปู่แฟรงค์นะครับผมแน่นอนครับผมมันมีวิธีครับ แหมตรงนี้ครับผมตรง Endeavor ครับตรงนี้เลยพูดง่ายๆคือออกเนี่ยเดินออกมาใช่ปะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมานะครับคุณจะเห็น Endeavor อยู่ตรงนี้ครับผม Endeavor เนี่ยจะเป็นตัวรับ quest นะครับให้ทุกคนรับ quest ไอ ต่อย5โจรเนี่ยนะครับผมเวลาทุกคนฆ่า5โจรเสร็จเนี่ยนี่ ปรับ นี่ครับสู้กับ5โจรนะครับผมรับ quest สู้กับ5โจรมาใช่ปะสู้ไปปึ๊บ ปึ๊บในระหว่างที่ทุกคนฆ่าโจร1ตัวเนี่ยทุกคนก็จะได้เงินด้วยนะครับผมปึ๊บปึ๊บเห็นไหมได้เงินประมาณ19เยนปัด ปรับพอเราฆ่าได้5ตัวปุ๊บกลับมารับ quest ที่ Endeavor นะครับผมเราก็จะได้อีก100เหรียญนะครับผมทำอย่างนี้ก่อนนะครับสะสมเยนตัวเองครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เอาไปปลด multiplier นะครับให้มันสูงขึ้นเพื่อที่ทุกคนจะมีตัวคูณที่สูงขึ้นในการ ซ้อมมันเองนะครับผมตรงนี้นะครับซึ่งก็เล่นไปสักประมาณผมทำอยู่ตรงเนี้ยวนไปประมาณ 20-30 รอบเลยนะผมอาจจะมีตายบ้างว่าตอนนั้นเราพลังไม่เยอะมากใช่ไหมถ้าใครจะอยากให้มันสบายขึ้นเนี่ยก็ไปฟาร์มให้ตัวเองสักประมาณพลังรวมสัก 5,000 ก่อนก็ได้แล้วค่อยมาตีตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะสบายแล้วสักประมาณตอนตีตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยครับผมเรายังไม่จำเป็นต้องเร่งอัพพลังมากในช่วงต้นนั่นเองนะผมก็ตีไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเงินมาซื้อ multiplier นะผมให้มันถึงสักประมาณ16ครับตัวคูณ16หรือตัวคูณ8ต้นๆนะครับตัวคูณ8ตัวคูณ4อะไรประมาณนี้แล้วก็ไปฝึกได้เลยนะผมไปฝึกไปฝึกไปฝึกพอฝึกเสร็จปุ๊บรู้สึกว่ามันเริ่มยากแล้วก็กลับมาหาเงินแถวนี้นะผมแต่แน่นอนครับว่าการหาเงินแถวนี้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ทางแบบถาวรใช่ไหมมันก็ต้องแบบบางทีแบบเงินมันก็ปั่นไม่พอนะเพราะว่ามันได้ทีละ100เองค่าตัวละ drop ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ drop ประมาณ 10-20 เองนะผมมัน drop น้อยนะครับแล้วก็รับ quest ทีนึงมันก็ได้แค่100เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะหาเงินจากไหนให้มากขึ้นครับเนี่ยนะครับมันมีสิ่งที่เรียกว่า side quest อยู่ครับผมหรือว่า quest รองนั่นเองนะผมเป็น quest ที่จะทำให้เราได้เงินด้วยนะครับซึ่งจะมาจากขี้รัวแล้วก็จิระยะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับตอนนี้ผมทำ quest ของขี้รัวเนี่ยไปได้4 quest ละแล้วก็ทำ quest ของจิระยะเนี่ยได้ไป4 quest แล้วนะครับผมซึ่ง quest ของขี้รัวเนี่ยทำเสร็จ1 quest เนี่ยจะได้เงินมาอย่างต่ำเลย 2,000 เยนนะครับผมจิระยะก็ทำอย่างต่ำได้ 2,000 เยนเช่นกันนะผมทางด้านของคีรัวนะให้เดินออกมาที่เดิมแล้วผมเดินตรงไปครับทะลุตรงนี้มานะผมนี่คีรัวจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็รับ quest จากคีรัวได้เลยนะครับตรงนี้นะผม side quest ต้นๆเนี่ยก็คือจะให้เราฝึกพละกำลังต่างๆนะครับผมอย่างตอนนี้ผมรับนารูโตะมาใช่ไหมเขาก็ให้ฝึกนะครับผมอันนี้ก็คือใช้ 1,000 ครั้งนะครับต่อยครบ 1,000 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะผมส่วนทางด้านของจิระยะนะครับผมจิระยะจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นั่นเอง นี่ด้านหลังที่สุ่มนะครับจิระยะจะอยู่ด้านหลังนี้ ปึ๊บ ลงมาปุ๊บก็จะเจอจิระยะอยู่ตรงนี้นะครับผมรับ quest ได้เหมือนกันนะครับสองคนนี้ครับจิระยะคิรัวนะผมจะให้เงินเรานะครับต่อ quest อยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 2,500 นะครับผมซึ่งเยอะมากๆในช่วงต้นเกมนะครับที่ใครเล่นนะก็จะสามารถเอาไปอัพ multiplier ได้นะครับผมพอเราเล่นอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถพึ่งได้แค่ทำ side quest ใช่ไหมเราก็ต้องทำ quest หลักควบคู่ไปด้วยนะครับผมก็คือการฝึกครับถ้าสมมุติเราฝึกไหวแล้วเนี่ยเราก็มารับ quest หลักจากปู่แบงนะผมแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็ไปในสถานที่ที่เราฝึกในปัจจุบันนะผมนี่ปัจจุบันผมฝึกหมัดอยู่ตรงนี้ผมก็ต้องมาฝึกตรงนี้นะผมนี่เพื่อที่จะทำให้ตัวคูณของผมเนี่ยมันสูงขึ้นต่ออีกทีนึงเนี่ยปรับได้เป็น 6,400 นะครับผมก็เพิ่มสามารถเพิ่มค่าฝึกให้เราได้มากขึ้นนั่นเองนะผมมีสิทธิ์ทำให้เราอัพค่าพลังเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมตรงนี้เนาะ นี่ก็คือหนึ่งเทคนิคแรกนะผมนั่นก็คือพยายามหาเงินเยนในช่วงต้นเกมเยอะๆแล้วเอามาอัพ multiplier ตรงนี้ให้มันสูงๆนะครับมันจะช่วยคุณได้แน่นอนนะครับผม ต่อมาครับผมนั่นก็คือแชมเปี้ยนนะครับแชมเปี้ยนสามารถช่วยคุณได้นะครับผมแชมเปี้ยนเนี่ยแต่ละตัวจะมีความสามารถต่างกันออกไปนะครับผมก็ลองสุ่มมาสักตัวนึงแล้วลองมาดูอย่างตอนนี้ผมใช้ตัวนี้นะครับผมก็จะคูณ 0.15 Debility แล้วก็ 0.15 จักระให้นะครับผมซึ่งตัวคูณตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเขาก็ drop ให้เลยนะครับผมเนี่ยลองดูเห็นปะเขา drop ให้เลยนะครับแต่ถ้าเราไปยืนในสถานที่ที่มันมีคูณเนี่ยมันก็จะ drop เพิ่มด้วยนะครับผม drop เพิ่มตามตัวคูณเลยนั่นเองนะประมาณนี้เนาะสำหรับแชมเปี้ยนก็มีผลนะครับผมต่อมาครับผมนั่นก็คือการฝึก 2 อย่างในเวลาเดียวกันครับซึ่ง 2 อย่างในเวลาเดียวกันที่ผมหมายถึงก็คือ ดาบกับการวิ่งนั่นเองนะครับผมนี่เรามาที่การวิ่งนะครับผมเวลาเราฝึกการวิ่งเนี่ยเราก็แค่เดินไปเดินมาใช่ไหมเราก็จะได้ค่า stat วิ่งละแต่แน่นอนครับถ้าเราทำอย่างนี้อย่างเดียวมันอาจจะช้าไปนะผมเราก็ถือดาบมาแล้วก็ฟันฟันฟันไปด้วยนะผมนี่ มันเป็นการฝึก 2 อย่างในเวลาเดียวกันเลยครับผมซึ่งมันไม่เสียประโยชน์แน่นอนครับนี่การฝึก 2 อย่างในเวลาเดียวกันมันจะทำให้พลังเราขึ้นไวด้วยนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับการฝึก 2 อย่างนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัพพลังขึ้นให้ไวๆนะครับผม10 ล้านอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมทุกคนนะครับวันเดียวก็ทำได้ละ2 ชั่วโมงก็ทำได้แล้วเชื่อผมพูดง่ายๆเลยก็คืออย่างแรกครับพยายามหาเงินเยนนะครับโดยการฟาร์มจากตรงนี้นะครับผมตรง Endeavor ตรงจุดแรกนะครับผมฟาร์มไปพวกนี้ไปก่อนแล้วก็มาอัพค่า multiplier ตัวเองให้สูงๆแล้วจากนั้นก็ไปทำ side quest ของคีรัวแล้วก็จิระยะนะครับผมซึ่งคีรัวจะอยู่ตรงนี้ นี่คีรัวจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จิระยะจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นเองนะครับผมมารับ side quest ของ2คนนี้แล้วก็ทำเยอะๆนะครับผมให้ขึ้นสักขั้น3ขั้น4นะครับตอนนี้ผมอยู่ side quest ที่ขั้น4นั่นเองนะครับผม นี่ ทั้งคู่นะผมอยู่ที่ขั้น4เนาะอ่ะก็ทำไปเรื่อยๆคุณก็จะได้เยนมาจากตรงนี้อีกนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมมาทำ quest หลักรัวๆนะครับผม quest หลักก็สำคัญเหมือนกันนะครับ quest หลักเขาให้ทำอะไรก็ทำอย่างนั้นไปแล้วมันจะไม่ยากนะครับผมคุณจะทำได้ง่ายขึ้นเพราะคุณมีเงินเยนคุณมี multiplier ที่สูงขึ้นคุณไปสถานที่ใหม่ที่บวกตัวคูณมากขึ้นคุณก็จะเพิ่มพลังได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เทคนิคต่อมาก็คือแชมเปี้ยนนะหาแชมเปี้ยนที่เหมาะกับคุณนะเหมาะแต่ละการฝึกนะครับอย่างตอนนี้คุณต้องการ Debility ก็หาแชมเปี้ยนที่มันเพิ่ม Debility ให้นะครับผมอย่างตัวละครนี้เพิ่มจักระก็อย่างซาสึเกะอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็พยายามฝึก2อย่างพร้อมกันในการวิ่งแล้วก็การฟันดาบนะมันจะเพิ่มพลังได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมพูดเร็วไปหรือว่าอธิบายไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยไปตอบให้แล้วกันว่าสุดท้ายแล้วยังไงดีที่สุดนะครับผมโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย